ขับอีกแล้วมานี่เบิง้งเนาะพี่น้องมานี่มารถจกคาเนาะเอาออกกับไปได้เนาะเบิง้งทางนี่อันนี้อ่าเรียกซูฟเฟอร์มานะอันนี้คาแท้คาวาเนาะเบิง้งเอาจะเอาออกไปไปนี่เมื่อความสามารถแล้วอันนั้นยกขึ้นกับโบขึ้นเนาะเพราะว่ามันติดที่ดินลายที่ดินทมลายกว่าเสร็จยังได้ก็ไ,ได้อันนี้ขอเซนซูฟเฟอร์ไมมาซูฟเฟอร์ไม,มสีฟเทดไ,ไทยเบิ้งเนาะ เอาเนาะนี่ก็มาบ่งไอ้นอนซูเฟอร์มาเนาะเซรอจ่างได๋เนาะสิออกแบบใดทำพิเดนอย่างพดาะว่าดินมันตันเนาะยกนั่นกับ่คนตอ้นเินุั่เรนาต่งก็เจกรนยะมา ดูซิเฟอร์ที่ทำงานนะเบิ้งวันเสียเอาอ,ออกได้ปะปีนก็เข้านะเบิง้งนำกับเข้าเม็ดสำนั่นแหละตอนในเครื่องและเต็มเลยนำามันก็นเลอบเลอกนะมันจะเข้าเครื่องหรอ นมันจะเข้าเนี่ยเร็ว